สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆ อีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วัน พฤหัสนะคะที่ 6 มีนาคม แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้เป็นไซส์กระถาง 6 นิ้วจ้ะ สนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้นะคะ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ก็จัดโปรโมชั่นให้จะซื้อ 2 ส่งฟรีนะคะ ถ้าปลายทางบวกเพิ่ม 20 ซื้อ 2 กระถางนะคะ ส่งฟรี แต่ถ้าปลายทางรับบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ ก็ตามนี้เนาะ 2 ต้นขึ้นไปส่งฟรีให้ แต่ถ้าซื้อต้นเดียวอยากได้ต้นเดียวได้ไหมต้นเดียวก็ได้ แต่มีค่าส่งอยู่ 60 บาทนะจ๊ะ ทั้งโอนและปลายทางเนาะ แต่ถ้า CF ได้ 2 ต้นปุ๊บส่งให้ฟรีจ้ะนะคะ ส่วนปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้นจ้ะ ใบก้ามปูนะคะ ยังมีของอยู่สามารถสั่งได้นะ จะแพ็คเป็นกล่องให้แบบนี้นะคะ 1 กล่องจะบรรจุ 5 กิโล นะคะ มีถุงละ 1 กิโลแบบนี้ทั้งหมด 5 ถุงนะคะ จะอยู่ในกล่องไปอย่างเงี้ยทั้งหมด 5 ถุง เท่ากับว่า 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลโอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทางนะคะ อยู่ที่ 170 บาทต่อ 5 กิโลนะ ปลายทางถ้ารับ 10 กิโลอยู่ที่ 300 บาท ราคาที่แจ้งไป รวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ ดูเอาลูกค้า ผุสวยมากนะคะล็อตนี้นะคะผุสวยมาก หมักได้ที่แล้วพร้อมใช้งานนะคะ ย้ำคำว่าพร้อมใช้งานก็จะมีฝักไอเนี่ยของมันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ส่วนใหญ่ก็จะคัดขยะคัดกิ่งออกหมดแล้วค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ ใบก้ามปูของแม่ค้าจะเป็นใบก้ามปูหมักเท่านั้นนะคะ ที่เวลาแบ่งปันไปให้นะ นี่นะจ๊ะ คิดถึงใบก้ามปูให้คิดถึงสวนนิสาพรบอนสีได้เลย จะมีแบ่งปันให้อยู่ได้เรื่อยๆนะ เป็นบางรอบ บางรอบก็ หมดของขัดช่วงนะคะ บางรอบก็มีให้ เพราะว่าบางช่วงแม่ค้าใช้เองก็จะต้องกักไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้จะใช้มากใช้น้อยแค่ไหน นะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ขึ้นไม้อะไรเยอะนะคะ ก็สามารถแบ่งให้ดูเอาลูกค้า สวยมาก ผุมากพร้อมใช้งานไม่ต้องไปตากเพิ่มไม่ต้องไปหมักเพิ่มแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าสนใจสั่งเก็บสั่งตุนได้เลย ของดีๆแบบนี้นานๆมาทีนะลูกค้า มาใบมันจะมาเป็นกองๆอ่ะ แล้วแต่กองนี้ได้ที่แล้วกองนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ มันก็ต้องหมักให้จนได้ที่ก่อนนะคะ ถึงจะเอามาแบ่งให้ หมักใบก้ามปูหมักใช้เวลาประมาณ 6 เดือนขึ้นไปอ่ะหมักกว่าจะได้ที่อ่ะไอใบใหม่ๆที่ไปกวาดตามใต้ต้นนั่นแหละ ถ้าใครมีแถวบ้านก็ทำอ่างหมักเอาได้เลยนะลูกค้า แต่มันใช้เวลานานหน่อย เราก็หมักทิ้งๆไว้เก็บไว้ใช้เองก็ได้ แต่บางพื้นที่เขาหาไม่ได้จริงๆไง ใบก้ามปูเขาก็ต้องมาหาสั่งซื้อกันนะคะ ก็จะมีแบ่งปันให้ ก็สอบถามได้ที่เบอร์เดียวกันนี้แหละ 0805194988 นะคะ 1 กล่อง 5 กิโลอ่ะ ถ้าโอน 130 บาท นะคะ ปลายทาง 5 กิโล 170 บาท ปลายทางรับ 10 กิโลอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ นี่จ้ะ สวยมาก ไปดูอ๋อยัง ตัวยานะคะ วันนี้มีจำหน่ายก็จะเป็น ยาฆ่าเพลี้ยนะคะ มียาฆ่าเพลี้ยนะ ขนาดบรรจุ 500 ml เลยนะ ขวดละ 40 บาทจ้ะ แต่ถ้ารับ 3 ขวดเอาไปเลย 100 บาท ยาฆ่าเพลี้ยใช้ได้ผลดีมากแม่ค้าทดลองมาเองแล้ว ใครที่เพลี้ยนะคะลายแดงเพลี้ยขึ้นตามกกเยอะๆแน่นๆ เห็นแล้วขนลุกจักจี้ใส่ตาน่ะ เอาตัวนี้ไปนะคะ ไปเทใส่ฟอกกี้นะ แล้วก็ฉีดฉีดฉีดอัดไปที่โคนต้นได้เลยนะคะ ตรงที่มันเกาะอยู่นั่นแหละฉีดฉีดฉีดเข้าไปสัก5 ฟึด6 ฟึดนะคะ ฉีดเข้าไป รับรองมันตายแน่นอนนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอมันยังให้ไม้เจริญเติบโตได้ดีด้วย เพราะมันเหมือนว่า ช่วยกำจัดแมลงอื่นๆออกไปด้วยที่มันมาดูดน้ำเลี้ยงอะไรพวกนี้ไม้มันจะสดชื่นนะคะ ใบใหม่ออกมาก้านแข็งแรงเลยนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะ ตัวนี้เป็นยาฆ่าเพลี้ย ถ้าใช้ไม่หมดเอาไปใช้ไม่หมดก็ตั้งไว้ที่อุณหภูมิปกตินั่นแหละค่ะในร่ม เอาไว้ในสวนเรานั่นแหละในร่มนะคะ อยู่หรือใต้หลังคาใต้กระต๊อบอะไรที่เราเก็บอุปกรณ์ก็ได้ไม่ต้องเข้าตู้เย็นไม่ต้องอะไรเลยนะคะ จะเทใส่ฟอกกี้ไว้ใช้เมื่อไหร่ก็เอามาฉีด ใช้ไม่หมดก็ไปเก็บวางไว้ปกตินะคะ ไว้ในที่ที่เราใช้พวกอุปกรณ์เข้าสวนอย่างเงี้ยได้ตามปกตินะคะ ขวดละ 40 บาทจ้ะ ซื้อคู่ไปกับบอนสีเด้อแต่ซื้อคู่ไปกับใบก้ามปูไม่ได้นะ เพราะบางทีไอ้ใบก้ามปูอะแม่ค้าจะแพ็คแบบว่ามันแนบสนิทไปกับใบมันไม่สามารถยัดอันนี้ไปเพิ่มได้นะคะ ถ้าจะซื้อคู่ก็ซื้อคู่ไปกับบอนสีนะ หรือจะซื้อแบบนี้ต่างหากเลยเดี่ยวๆก็ได้ ถ้าซื้ออันนี้ 1 ชุด 100 บาท 3 ขวดเนาะก็จะมีค่าส่ง 40 บาทเท่านั้นเองก็จะอยู่ที่ 140 เอาไปใช้เถอะแนะนำใช้ดีนะ ไม่ได้โม้ใช้แล้วทดลองแล้วมาเป็นระยะหนึ่งแล้วถึงเอามาขายและแบ่งปันจำหน่ายให้นะจ๊ะ อันนี้ขวดละ 40 3 ขวด100แล้วก็จะมีเป็นยากันเชื้อรานะคะ วันนี้ซองละ 30 บาท ส่วนสตาร์เกิลจีของแม่ค้าหมดนะ ก็มีชุดปากกาเขียนชื่อบอนจ้ะอันนี้อยู่ที่ชุดละ 30 บาท ได้ปากกา 1 แท่งกับป้ายชื่อ 10 อันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้วันนี้สตาร์เกิลจีไม่พอหมดนะคะ ก็เป็นยาฆ่าเพลี้ยไปนะคะ อ่ะมาดูบอนสีกันนะจ๊ะอันนี้จะเป็นนินไอยาลาค่ะ มี2ต้นนะ นินไอยาลาเอาไป 75 บาทนะคะไซส์กระถาง 6 นิ้วหมดเลย ล้นมากๆแล้ว บางอันบางต้นก็ไปขึ้นกระถาง 9 นิ้ว 10 นิ้วได้เลยนะคะ ทางด้านนี้เป็นหนุมานไม่ใช่หนุมานขอโทษ ดวงใจพิสุทธิ์นะคะ ดวงใจพิสุทธิ์ มี2ต้นในกระถางนะคะ มี2ต้นในกระถาง เอาไป140 บาทนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงต้นนี้ขอ100 บาทนะคะ มีต้นเดียวก็ได้กัดเข้มๆมาแล้วแบบนี้เลย ทรงใบใช้ได้เลยนะคะ นี่ฟอร์มเขาเรียกฟอร์มพอประมาณ ทรงสวยหนุมานเชิญธงนะ100 บาท ด้านหลังตรงนี้เป็นหนุมานสืบมะคานะคะ ต้นใหญ่ อันนี้ความสูงประมาณ1ไม้บรรทัดได้ เอาไป100 บาทนะคะหนุมานสืบ เนี่ย2ต้นอึ๊บ มี2ต้น ป้ายสวยๆแบบนี้เลย100 บาท ด้านหลังตรงนี้เป็นธาตุบางแก้วเนอะธาตุบางแก้วมี2ต้นนะคะ เอาไปต้นละ100 บาท ต้นใหญ่ อันนี้สูงประมาณ1ไม้บรรทัดได้นะคะธาตุบางแก้ว100 บาท ขยับมาตรงนี้อันนี้เป็นพรพระศิวะนะคะพรพระศิวะขออยู่ที่140 บาทนะ เป็นบอนกาบ ที่สมบูรณ์มากนะคะ ลวดลายลายกระดูกสวยงามนะ พรพระศิวะ140 บาท มี4ต้นหมดแค่นี้เลยนะคะ หมดแค่นี้เลยนี่จ้ะ สวย ถัดมาตรงนี้เป็นหาดป่าตองนะ หาดป่าตองสีเข้มๆสวยๆแบบนี้เลย ขอ100 บาทนะคะ หาดป่าตอง ด้านหลังกิตติมาศเจตจิรานะ150 บาท หน้าสวย ฟอร์มกำลังสวยนะคะ หน้าสวยเลย150 บาท ซื้อ2ส่งฟรีนะลูกค้า ซื้อ2โอนส่งฟรีไปทางขอบวกเพิ่ม20 บาทแค่นั้นเลยจบเรื่อง นะคะ ต่อมานะคะอันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันติดด่างมาแล้วแบบนี้เนาะ ขอที่ต้นละ100นะคะ องค์หญิงทอฝันกำลังสวย ไม้กำลังโตลูกค้า นะกำลังโตเอาไปแล้วถ้ายังไม่มีเวลาก็เลี้ยงเขาไว้ในนี้ได้เลยมันอยู่กระถาง6 นิ้วไปแล้วนะคะ รอจนรากทะลุหรือรอเขาโตล้นฟอร์มกว่านี้ได้นะคะ ค่อยอัพขึ้นไซส์กระถางนะเลี้ยงอยู่ในนี้เอาไปแล้วก็วางเลี้ยงต่อได้เลย ต้นนี้มีชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์นะคะ ขออยู่ที่100 บาท ป้ายมาแล้วเป็นไม้ป้ายนะคะก้านสีแดงๆเลย100 บาทเทพเทวฤทธิ์ อันนี้เป็น มหาราชันนะคะ มหาราชันนะติดด่างมาแล้วนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้ ต้นนี้ขอ120นะคะ มหาราชัน ทางด้านนี้เป็นชินบัญชรนะคะ ต้นนี้ขอ80 บาทนะ ชินบัญชรมีต้นเดียวจ้ะ หน้าเริ่มกัดละฟอร์มได้นะคะ หน้าออกสีสวยละ ด้านหลังตรงนี้เป็นแสงทองคำแสงทองคำมี2ไซส์เนาะ แสงทองคำเอาไซส์นี้เอาไป ไซส์นี้ให้ไป100นะ ไซส์นี้ขอ130ละกันนะจ๊ะ แสงทองคำนะคะ มี2ไซส์มีแค่นี้แหละหมดรุ่นของหนูและหมดรุ่นที่สวนแล้วนะคะ แสงทองคำนะ เหลืออยู่2ไซส์นี้นะจ๊ะ เอาไป100กับ130แล้วก็ขยับมาตรงนี้นะจ๊ะ ชื่อว่าซับลุ่งโรดนะคะ ซับรุ่งโรจน์เอาไปที่ต้นละ ซับรุ่งโรจน์ขออยู่ที่90 บาทนะคะ90 บาทมีอยู่2กระถางจ้ะ ติดด่างชมพูเข้มๆมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะซับรุ่งโรจน์90 บาท ต่อมาตรงนี้เป็น เพชรเมืองคอนนะคะ เพชรเมืองคอนติดด่างมาแล้วจ้ะโตขึ้นมันจะมีกัดออกสีหน้าแดงๆด้วยนะ ติดออกทั้งด่างขาวมันจะมีด่างขาวด่างเหลืองแล้วก็ด่างออกแดงเข้มๆนะคะแล้วแต่เขาจะเปิดมาเพชรเมืองคอนนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่130 บาทจ้ะ แล้วก็ต้นนี้สายพระเนตรเนาะสายพระเนตรอันนี้ไป100 บาทนะคะแล้วก็มีตุ๊กแกจ้ะตุ๊กแกก้านดำเนาะ ตุ๊กแกก้านดำไซส์นี้ฟอร์มนี้เอาไป120นะคะมีต้นเดียวจ้ะทางด้านนี้เป็นจอมพลนะคะจอมพล นี่จอมพลนะคะใครยังไม่ได้ว่างอยู่ต้นเดียวนะคะอันนี้แบ่งให้นะมันเริ่มเปิดหน้าสวยมาแล้วสวยมากนะคะจอมพลนะต้นนี้นะขออยู่ที่150บาทนะคะจอมพลใบหนาแล้วใบเขาจะเปิดสีสันออกแทบทุกมิติอะอมม่วงอมเขียวอมเหลืองอมแดงอมขาวเขาจะเปิดเขาจะขับออกมาหมดเลยนะเล็กๆมันจะออกมืดๆแบบนี้แต่โตขึ้นมันจะสว่างขึ้นสว่างขึ้นแล้วเราจะเห็นลวดลายสีสันมากขึ้นนะคะ นี่อันนี้ใบใหม่ นะคะ150บาทจอมพลนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ชื่ออสงไขยนะคะไป100บาทต้นนี้ยักษ์ตรีเมฆนะคะตรีเมฆต้นนี้เอาไป80บาทนะคะมี1กระถาง สีเลิกงามจ้ะ สีเลิกงาม100บาทนะคะ เป็นไม้ที่โตขึ้นกัดสีสวยมากเล็กๆเขาจะติดด่างเห็นด่างชัดเจนแบบนี้เลยโตขึ้นสะโพกกว้างกัดลายสีแดงนะคะสีเลิกงาม100บาท ด้านหลังตรงนี้นะคะอันนี้เป็นตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะชื่อว่าพระบังโพยภัย นะคะพระบังโพยภัยเป็นไม้เก่าด้วยละตัวนี้นะหาค่อนข้างยากแล้วนะจ๊ะพระบังโพยภัยต้นนี้ขออยู่ที่100บาทนะคะ100บาทมีต้นเดียวนะคะมีต้นเดียวโตขึ้นงานกระดูกชัดเจนมากๆนะคะต้นนี้นะเป็นไม้เก่านะคะพระอาจารย์อินเป็นผู้ให้ชื่อด้วยนะจ๊ะ100บาทนะคะตับเทวดาประจำเสาเรือนนะพระบังโพยภัยจ้ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพระรักษา พระรักษา150นะคะฟอร์มสวยหน้าชัดนะคะลายกระดูกเริ่มขึ้น มีกระถางเดียวจ้ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นดาราประกายแสง ดาราประกายแสงนะคะเป็นไม้ใหม่นะนี่จ้ะเปิดหน้าสวยๆมาแล้วนะคะติดด่างออกหน้าสวยๆมาแล้วเอาไป120บาท120บาทค่ะโตขึ้นพื้นก็จะออกเป็นสีเขียวแล้วก็ด่างออกสีชมพูเข้มๆแบบนี้นะคะมีอ่อนๆแบบนี้บ้างกับเข้มๆแบบนู้นบ้างนะคะแล้วแต่เขาจะเปิดมานะคะสวยเป็นไม้คอมแพคอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บดาราประกายแสงนะคะ120บาทมี2กระถางจ้ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะถูกใจต้นไหนก็โทรหาแม่ค้าได้เลยนะ 0805194988 ไม่ว่าจะสนใจใบก้ามปูนะคะยาฆ่าเพลี้ยหรือบอนสีใดๆก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยแพ็คจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะคะแพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นนะคะรับประกันนะคะการเสียหายจากการแพ็คของแม่ค้าให้นะคะถ้าแม่ค้าแพ็คไปไม่ดีไม้หัก ระหว่างการเดินทางไปอย่างเงี้ยไหมคะรับผิดชอบให้เคลมให้นะคะก่อนแกะทุกครั้งนะคะฝากลูกค้าถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ได้เลยนะคะแกะออกมาเปิดออกมาถ้ามันมีการเสียหายหกเขมรตีลังการะเนระนาดกันในกล่องอะไรอย่างเงี้ยแจ้งแม่ค้าได้นะคะไม้หักไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีประวัติไงแม่ค้าแพ็คไปให้อย่างดีตั้งแต่ต้นทางนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะคะสบายใจได้เลยไม่ต้องกลัวว่าเอฟไม้ผ่านทางออนไลน์แล้วมันจะดีเลยอย่างเงี้ยนะคะดีแท้แน่นอนจ้ะแม่ค้าขายมา มากกว่า 3 ปีแล้วนะคะ 3 จะเข้าปีที่ 4 แล้ว มืออาชีพพอสมควร เพราะฉะนั้นเปิดใจเชื่อใจไว้ใจแล้วก็โทรมาสั่งซื้อกันได้เลยจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ